เอา
โอ้
โอ้ย
ใหญ่แฮง
โอ้ บ่ธรรมดาเด้ครับนี่ อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ย อยู่บ่เนาะครับ ลูกมันกับอยู่บ่ โอ้โหอยู่เฉย อยู่บ่เนาะนี่เนาะ โอ้กบใหญ่ ตาย กบใหญ่ตัวใหญ่นี่กบ โอ้ลั่นทั้งพี่ลั่นพี่แล่นพี่ลั่นแล่นพี่เต็มเลย ใหญ่ใหญ่ใหญ่ โอ้ สาม ผมคัดตัวใหญ่ๆเลยครับ สี่ สี่โทษแล้ว บอกยังไง นะ เอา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 ครับเอาครับ
ใช่ค่ะ โอ้ เป็นกอบเป็นกำเลยเนาะเจ้าเนาะ หมานคักเลย
โอ้ ไม่ เมื่อกี้กบกบกบตบง่ายหนึ่ง ของตอนนั้นครับ โอ้ปลากดก็ขึ้นมาลั่นปลากดก็ขึ้น ปลากดก็ขึ้น ปลากดใหญ่ก็ขึ้นมานี่ อืม ขึ้นมาอีกต่อไม่ <laughs> เอาหากไม่เอาได้อยู่สอง เอา พี่น้องหลุดน้ำตลอดเลย มวนมวนน้องกันมานี่ครับมวนแห้ง ปลาคอแล้วปลาคอ พันอยู่ครับ เจ้าป้าขะแยงพ่อคอปุดปลาขะแยงปุดปลากดปลากดตัวนึง เออ เอา ได้อยู่แล้ว เอาเอาเอาพี่เอา ป้า ลั่นป้าลั่นเนาะ ตกปลาคอยวะ ปลาคออีกแล้วโอ้โห สุดยอดเลยนี่
หลายแฮงบ่
ปลาคอเลยสองตัวเลยทีเดียว มันต้องเร็วแฮงเลยใส่ความสามารถเร็วเลย ช้าบ่ได้
แสดงว่ามันอยู่ที่สมวกแล้วแม่นบ่ อืม
ปลาขึ้นมาอ้อมโพนเงียบๆ ครับมันๆครับ ปลาขาวที่ไทยครับโอ้ได้แล้ว หลายอย่างพี่ครับ อ๋อนั่น ขอผมงานเลย อู้ปาก โอ้ยนั่นมาไหลมาเรื่อยๆครับเอาเนี่ยรุดไปเลยล่ะ ม้วนเอาลีครับมาเนี่ย
ได้ยังดึงไว้ก่อน
ไต่ปลาขาวอีไทยน้ำกระแยงสองครับ ขนาดสมวกหักเนาะ
อืม
หักเป็นยังครับ ปลากระแยงนี่ตัวใหญ่แฮง มีแต่แบบสุดยอดเลย มีแต่บิ๊กไซส์เลย ปลาดุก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  อืมปลาดุกเอาปลาดุกคนครับอย่าได้ปลาดุกเอาลั่น
แจ้งกันอยู่สนั่นหวั่นไหวอยู่
เอา
น้ำสั่นสะเทือนเลย
โอ้มาถึงห่วง แทงกันกระจุยกระจาย <laughs> เจ้าตัวใดก่อน ได้เลยครับ ม่วนแน่ครับ เอากะสิได้หาอยู่บ่กี่มื้อเนาะเดี๋ยวน้ำก็ลดลดลงก็หมดแล้วครับป้า
เหมือนปลาขะแยงตัวนี้
เอ้า
มันนอนอยู่เห็นบ่นั่นดิ
ให้ให้ให้
นั่นดิ นี่ดิ
โอ้ตัวใหญ่โพดเบ้า
โอ้
อยู่บ่เนาะพี่น้องเอ้ยอยู่บ่เนาะครับ ลูกมันกับอยู่บ่ โอ้โหอยู่เสย โอ้ ขาดคอเต็มๆเลย มัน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  โอ้โห แต่ว่านี่สลันนี่ใจเนาะสลันเนาะ นั่น ได้ปลาคอเอ้ปลาอีจนใหญ่ตัวหนึ่งโอ้โห เต็มแม็กเลยครับ การคอ มันมาครับเอาลุ้นก็ต่อครับคืนนี้ ยังอีกยาวไกล สีเต็มกระจ้างเหรอ นี่ตัวหนึ่ง เหี้ยตัวใหญ่ๆงามๆเหมือนกันเลย ปลาขาว อืม โหนึงครับมันมาอีกแล้ว เฮ้ย ปลาตัวนี้ตัวนี้ โอ้โห ปลายักษ์เนี่ย ปลากดตัว เห็นป่ะครับ แดง ปลาคอ โอ้ปลาโดนี่ โอ้ยปลาคอปลาโด ปลาคอใหญ่ปลาคอใหญ่แล้วปลาคอใหญ่แล้ว ปลาคอใหญ่แล้วอยู่ก็อยู่เด้อ เอาหลานมาปลาคอ มาปลาคอนี่ โอ้ปลาคออยู่ตรงนี้โอ้โหปลาเต็มเลย เก็บตรงงานอยู่ครับปลาคอครับมันมัน โอ้โหเต็มเป็นแถวมาเลยครับ ปลาขยังเต็มเลยโอ้โหเป็นแถวเลยมีเท่ายังไง อ๋อปลาคอตัวนี้ โอ้มาเอามาเอานี่ ปลาคอยังมันอยู่นี่
คิดแง่ไงถึงซื้อเอง
อ๋อ โอ้ยสาวหลัน
ถึงเต็มอยู่ป่ะ
เออโอ้โหสาวหลันกะ ผมนี่หาแต่ปลาคออย่างเงี้ยครับ อ๋อ ขอปลาคอไงปลาคอไง อือหืออือหืออือหายละ เอาแล้วบ้างไงล่ะเมื่อกี้ พี่ลั่นลั่นพวกนี้พูดพูดพูดแล้วพูดแล้วพูดแล้วพูดพูดแล้วพูดแล้ว ผมเป็นสุขผมตั้งไปไปตั้งไปไปทางไหน
ฮะ
ทางไหนไปไม่ต้อง
ไม่ใช่ โอ้ยหนูป้ายัง
อุ้ยรุด พูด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 
เฮ้ย
สมองรุด
โอ้ ไหนมันกูบอกจะบอกว่าไม่ใช่นี่
หายเอาหาย
นั่นนั่นยัง อยู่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 
เอามัน
อยู่อยู่เห็นปะ
เอาเอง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 
เห็นละเห็นละ
เอา
โอเค
โอ้ย
ใหญ่ยัง
เทลูกเท่งเขาดิ
เอาอย่าเผาเด้อ
เอาเออ เอา
นักแห้งป่า
เอาคืนนั้นสมองก็ร้อนหมดเหรอ
อย่าเผาเด้สมองมันร้อนอ่ะยกยก
อ่า เอา
โอ้ ใหญ่เนี่ยจับสมองแน่นๆ
เอาเท้าเยอะ เฮ้ยเฮ้ย เริ่มตามด้วย เออมีแต่มวลแน่เลยครับพี่ตัวใหญ่ๆ มัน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 ลุ้นกันต่อครับ เอาคอลั่น เอาคอ บ่ได้แท่งนะมันติดกระสร้างอยู่นี่ หายบูไปแล้ว ให้ล่ะ ไม่ใส่วะพูดดิพูดดิ ท่านหนูนอ โอ้ยเอาเอามามา
ได้บ่
ได้อยู่ใน สมองกันละ ก็งามอยู่พอแต่เราโตสน เอา
มา
ครับสลับกันถือครับสมวกไปกระสั่งครับ อ่าลุ้นกันต่อครับม้วนครับลีครับมือนี้ก็ม้วนม้วนครับ ปลาดุกปลาดุกเป็นปลาคอเนี่ยปลาดุก อยู่บนนอกนี่เนาะ สมวกสไลด์ไปเลย โอ้ถือซื้อครับ ปลาดุกลั่น ปลาดุกไง ได้อยู่ปลาดุก ตัวงามครับเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่ายกอย่ายกอย่ายกครับ
เฮ้ยป้าหยัง
ปลาดุกปลาดุกไง
คือเอาที่ไหนล่ะป้า
นี่สมวก นี่สมวก นี่ปลาสมวกกันละถือหัว
ให้พาดู
เอออีกทีเดียว
อุ้ยถึงนิดเดียวเองเดี๋ยวนี้
บ่
อืม
เอาขึ้นมาแล้วขึ้นมาแล้วสมองเลย
อ่ะ
โอ้ถึงนิดเดียว เออ ปลาดุกอุ้ยไงครับ เบิ่งมีตัวงาม
อืม
ครับตอนนี้เวลาก็ตีสองแล้วครับสู่กันต่อไปครับ ลุ้นกันแบบสะใจเลยครับ ยันดึกเลย ยังมาทันประคองตกไง พอแล้วพอแล้วพี่ยี่ต้องงาพี่ โอ้ อืม ก็คอหลานเมา ถืออยู่ครับ ตัวงามอยู่ ใส่นี่ก็โอเคอยู่นะ ปลาคอเอ้าไปแล้วคุณ กบไงตัวนี้ กบไง เอ้านี่ใส่ละเมื่อกี้กบตัวไงกบเถ่า
โอ้แล้วเนาะ
เออกบไง
โอ้หลาย โอ้เหนียว เห็นไหม
กบเถ่าไหมกบตัวไง
มันดูหนัง
เอาไปแล้วกบ เอาปึ๊บ
อืมอืมอย่าเป่ากัน
ระวังด้วยมันไม่เห็นบ้ามาก่อน
หมองเนาะ
โอ้ปลาคอตัวนี้ ปลาคอใหญ่ตัวนี้
อืม
ครับมึงสาลันครับ สาลันเป็นที่ดิด โอ้ บ่ธรรมดาเลยครับนี่เอาแล้ว งานนี้ครับ เออ เดี๋ยวกันเด้อเอาเอาเขาไปเลย เอาหัวเขาไปก่อนเอาเอาเอา
โอ้ย
ฟ้าฟ้า โอ้หมานหมาน ตื่นเต้นบ่
บ่
<laughs> มาตื่นเต้นในพี่น้องมวนน้ำอยู่
<laughs> มาไหนมัน มันหลายแห่ง
แล้วก็ยังไงครับ โอ้มีแต่ปลารุ่นใส่ดีครับพี่น้องเอ้ยใหญ่ดี เต็มไม้เต็มมือกันเลยบ่นี่ครับสิเต็มกระสังไงล่ะบ่นี่เอา มาลีครับขึ้นนี้เฮาครับ ตีสองครึ่งแล้วครับ สู้กันต่อไป โอเคครับพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมกับสลัดขอตัวลา
แม่นจ้ะ
ไปนอนก่อนนะครับเพราะว่าตอนนี้ก็ตีสามแล้วครับ สู้กันทันทีครับเดี๋ยวไปเบิ่งผลงานข้างนอกครับไป หนักกระสังแห้งตอนนี้ เปิดมาเต็มกระสังไง
เดี๋ยวไปเบิ่งอยู่เรือนเนาะ
แม่นครับปะ เจ็ดโลครึ่งครับเฉลี่ยกับตีไป เจ็ดโลเนาะหมานอยู่ครับขึ้นนี้ครับ หักกระสังไว้ครึ่งกิโลครับ ปลารวมครับ โอ้โหของใหญ่ สลัด เป็นค่ำคืนที่แบบว่าสุดยอดมากเลย
นั่นไง เอาตัวไหนไปสั่งดูอยากหัวจักกิโล เราสิได้รู้ว่าปลาเรา
โอ้กระสังโลหนึ่ง แต่ปลาหกกิโล รูปไปหกกิโลครับป้าครับ นี่ครับสลัดมาว่าไฟเย็นกว่ากันตัวนี้ เอาของเพื่อนกับตัวนี้ครับ เห็นแล้วครับ <laughs>
อันมา
ปลาดุกก็งามเนาะนี่
แม่นค่ะ
นี่มีเลย
ให้มาดูค่ะ
ปลาดุกเขาติดจากตัวสองสาม
สองสอง
สองตัวสามตัวมั้ง
อืม
นี่ยังหน่อยยังมีตัวนึงตั้งแต่ตัวใหญ่โอเคครับ
แม่นจ้ะ
หมานอยู่พ่ออยู่ได้กินครับขึ้นนี่ครับหกกิโล อ่า